สวัสดีครับ วันนี้ร้านตาเบิ้ลจะมาเปิดการขาย BMW R พันสอง RT นะครับ คันนี้เป็นรถปี สองพันหก นะครับ เป็นรถศูนย์ BMW Thailand นะครับ ไม่ใช่รถจดประกอบนะ เป็นรถศูนย์เลย แล้วก็ไม่ใช่เป็นรถนำขบวนนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ก็มีตัวที่ทาง กรมตำรวจ หรือหน่วยงานหน่วยงานทหารเอาไปนำขบวน อันนี้ไม่ได้เป็นรถนำนะ นี่เพิ่งจะล้างมานะครับ ขัดมาสีเดิมๆสวยๆเลยนะครับ รถคันนี้สวยสภาพดีนะครับ พวกปุ่มสวิตช์ต่างๆ ก็ยังชัดเจนอยู่นะครับ ยังถือว่า ยังไม่ลอกนะครับ จะมีก็มีเรือนไมล์นะครับ เรือนไมล์มันร้าวนะครับ ต้องบอกว่าทำไมถึงร้าวรถชนมาหรือเปล่าเปล่านะครับ BMW รถยุโรปเนี่ย พวกพลาสติกมันค่อนข้างที่จะ รีไซเคิลเยอะเนาะ มันก็อาจจะกรอบหน่อย อันนี้คือน้อยนะ บางคันนี่เป็นเส้นๆๆๆอย่างนี้เลย แล้วก็ซีดจนมองไม่เห็น อันนี้ถึงถือว่ายังใสอยู่นะครับ แต่ว่ามีรอยมีรอยร้าว มีรอยร้าวก็คือรอยเสื่อมของตัวเนื้อพลาสติกนั่นเองนะครับ ส่วนอื่นก็สวยงามนะครับ ส่วนอื่นก็สวยงามรถเดิมๆนะครับ แล้วก็ได้กล่องใบนี้ด้วยนะ ธรรมดามันจะได้แค่กล่องซ้ายขวานะ อันนี้เป็นได้กล่องใบบนนี้ด้วยนะครับ กล่อง BMW แท้มีพนักพิงเรียบร้อยนะครับ นั่งสบายนะครับ เบาะหนังสวยงามนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์แน่นอนนะครับ twin เป็นเป็น power plug นะครับ เป็น twin plug หรือไงเนี่ย ของ BMW จริงๆแล้วผมไม่ค่อยได้ขายนะ น้อยมาก นานๆจะมีหลุดเข้ามานะครับ ตัวนี้เป็นชิวไฟฟ้า แล้วก็ราคาดี คันนี้ราคาดีนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ จริงๆแล้วต้องบอกว่าจัดไฟแนนซ์ได้เต็มยอดเลยนะ เพราะว่าหนึ่งคือรถศูนย์ไม่ใช่รถจดนะครับ สองราคาด้วยนะ ราคา สองแสนต้นนี่มันถูกมากๆเลยนะ คุณได้รถในตำนานเลยนะ อาร์ พันสอง อาร์ ที นี่เป็นรถเป็นรถตำนานของผู้ชายหลายคนเลยที่เป็นแนว touring นะครับ อืม อันนี้ก็จะมีอ่าหุ้มคาร์บอน สติกเกอร์คาร์บอนนะ ตรงนี้ตรงนี้ก็ดูสวยงามดีนะครับ ส่วนสีก็ยังถือว่าสีสันสวยงามนะครับ สีสันสวยงามอยู่นะครับ เครื่องยนต์ แห้งๆนะครับ ไม่มีเยิ้ม นะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูดีกว่านะครับ นี่เราให้ดูสภาพภายนอกรอบคันแล้ว แล้วก็ขับเคลื่อนด้วยเพลานะครับนี่เครื่องเบียร์โดยมอเตอร์ลา อ่าพอสตาร์ทปุ๊บนะครับ เดี๋ยวสัญญาณต่างๆจะดับไปหมด อันนี้สมบูรณ์ถูกต้องไหมครับ สมบูรณ์นะครับ ไฟเครื่องไฟแบตเตอรี่ทุกอย่างจะดับไปด้านบนหมด อันนี้คือระบบสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ ก่อนที่จะสตาร์ทมันก็จะโชว์ให้เราเห็น ถ้าเกิดรถคันไหนมีปัญหาไฟเครื่องหรือว่าไฟแบตเตอรี่หรือว่า ไฟระบบต่างๆมันก็จะโชว์ขึ้นมา เครื่องยนต์เดินนิ่งเงียบแล้วก็ต้องบอกว่าคันนี้มีเครื่องเสียงด้วยนะ ก่อนนะผมขอเปิดกัน นี่มีเครื่องเสียงด้วยมีเครื่องเสียงด้วย ติดมาเรียบร้อยจริงๆมันก็มีเครื่องเสียงมาอยู่แล้วนะ แต่ว่าอันนี้เจ้าของเก่าก็มาติดเป็น ซี ดี ซี ดี เอ็ม พี สาม แล้วก็ ชิลไฟฟ้าแน่นอนนะครับนี่เลื่อนขึ้น เลื่อนลงอันนี้เป็นชิลไฟฟ้า อันนี้ก็มี cruise control ด้วยนะอยู่ฝั่งนี้นะครับไฟสูงไฟต่ำแต่ โอ้แต่ดังนะ ระบบ อี เอส เอ อี เอส เอ ก็เป็นระบบอ่าของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะจะมีให้เลือกเป็น Comfort Normal Sport นะครับก็เป็นโหมดการขับขี่นะครับแล้วก็มีร่วมหมวกกันน็อกด้วยหมายถึงว่านั่งคนเดียวนั่งสองคนอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่าอันนี้คนที่เขาเล่นอยู่น่าจะ ไอ้นี่ดีกว่าผมนะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นสามพันสองร้อยแปด กิโลขออนุญาตดับเครื่องนะ เดี๋ยว เหม็นควันเพราะอยู่ในห้องแอร์นะครับ วิ่งมา แปดหมื่น กว่าโลไมล์แท้นะครับไม่ต้องห่วงรถที่ร้านผมไม่มีกอไมล์นะครับ นี่สติกเกอร์เดิมอยู่ครบหมดเลยนะถังยังสวยเลยนะครับเพราะฉะนั้นคันนี้ถือว่าราคานี้อย่าคิดนานนะครับใครมาก่อนได้ก่อนใครจองก่อนได้ก่อนคุณขี่ไปไหนเนี่ยมันดูหล่อรวยดูราคาเป็นล้านนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วราคารถใหม่มันก็เป็นล้านนะครับเพราะฉะนั้นคุ้มนะครับคันนี้คุ้ม โอเคก็สนใจไงก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง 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 นะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ